สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้นะครับครูใหม่จะมาสอน <coughs> นับในเรื่องของอะไรฮะสูตรการนับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับนะว่ามีสูตรยังไงบ้างนะอย่างเช่น เอ๊ในตารางแบบสี่คูณสี่อย่างเงี้ยนะครับเราจะมีสูตรในการนับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด <coughs> จะทำไงดีนะครับเด็กๆถ้าเกิดใช้การแจงกรณีก็ดีนะครับแต่ถ้าเรามีสูตรก็จะยิ่งทำให้เราใช้เวลาน้อยแล้วก็ประหยัดเวลาใช่ไหมฮะนะประหยัดเวลาแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับสี่คูณสี่นะครับจัตุรัสแบบสี่คูณสี่นะครับอันนี้มี สี่ช่องใช่ไหมครับอันนี้ก็มี สี่ช่องนะครับการหาจำนวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็นำ หนึ่งกำลังสองบวกสองยกกำลังสองบวกสามยกกำลังสองบวกจนกระถึงทั้งถ้าเป็นสี่ช่องก็บวกจนถึง สี่ยกกำลังสองครับเด็กๆทีนี้นะครับถ้าเกิดเด็กๆนั้นเคย นะครับ กดเข้าไปดูในส่วนของผลบวกยกกำลังสองนะครับเด็กๆก็จะใช้สูตรได้เลยใช่ไหมที่เราเรียนมาก็คือนำอะไรครับ สูตรทบทวนสูตรกันนิดนึงนะสูตรผลบวกกำลังสองคืออะไรครับ n คูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งแล้วหารด้วยหกใช่ไหมครับในที่นี้ n คืออะไรครับลูกเด็กๆ n คือสี่ใช่ไหมครับเด็กๆก็นำเอาอะไรครับ สี่คูณกับ อะไรครับสี่บวกหนึ่งก็คือ ห้าใช่ไหมครับ คูณกับ สอง n บวกหนึ่งก็คือสองคูณสี่เป็นแปดบวกหนึ่งก็ได้ เก้าใช่ไหมครับนะละหารด้วย หกเด็กๆตัดสิครับนะเด็กๆตัด ตัดหารนะครับได้เท่าไหร่ครับ <coughs> อันนี้ได้สองใช่ไหมครับได้สอง อันนี้ได้สามใช่ไหมอันนี้ได้ สามใช่ไหมครับ สองคูณสามเป็นหก หก ห้าได้เท่ากับสามสิบนั่นหมายความว่านะครับเราจะมีจำนวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดนะครับในที่นี้นะครับ เท่ากับ สามสิบรูปด้วยกัน นะครับอ่า เอเด็กๆนะฮะจะได้เท่ากับสามสิบรูปนะฮะสามสิบรูปใช่ไหมเพราะว่าสองคูณสามเป็นหก หกคูณห้าเป็น สามสิบนะครับอ่าก็ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ไปเด็กๆก็ไปเปลี่ยน n เป็นตัวอื่นนะครับนะฮะแค่นั้นเองครับขอบคุณครับ